เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตา ของเรา เบาๆคลอดลูกพอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจของเรานะให้ว่างว่าง ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจของเรานะให้ว่างว่าง แล้วก็ รวมใจของของเรานะ กลับมาหยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ในกลางท้องของเรา ในระดับสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ โดยสมมุติว่าเราหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น เส้นหนึ่งขึงจากสะดือ ทะลุไปด้านหลัง อีกเส้นหนึ่ง ขึงจากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้าย ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่น ของตัวเรานะจ๊ะ อีกทั้งเป็นต้นทาง ไปสู่อายตนะนิพพานด้วย ที่พระพุทธเจ้า พระอรหันตุทุกพระองค์ ท่านเริ่มต้น หยุดใจอยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะ โดยไม่ทำอะไรเลย ตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่งท่านได้บรรลุมรรคผลนิพพาน บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านก็จะเริ่มหยุดใจอยู่ที่ตรงนี้ ซึ่งเป็นทางสายกลางภายใน ภายหลังจากท่าน ดำเนินชีวิต มีข้อวัดปฏิบัติ แบบทางสายกลางภายนอกแล้วเนี่ย ท่านก็กลับนำใจกลับมาหยุดนิ่ง อยู่ที่ตรงนี้ แล้วก็ปล่อยวางเลย หยุดนิ่งอย่างเดียว ไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ พอถูกส่วนก็ ตกศูนย์ เห็นดวงธรรมลอยขึ้นมา เป็นดวงใสๆ ยิ่งกว่าเพชรสว่างยิ่งกว่า ดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน กลมรอบตัวมันดวงแก้ว แต่ว่าใสเย็น สว่างอยู่ภายใน ดวงนี้คือดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือดวงปฐมมรรค คือต้นทางไปสู่อายตนะนิพพาน ที่มาพร้อมกับความสุขความบริสุทธิ์ ใจทั้งกันนิ่ง อยู่กลาง ดวงปฐมมรรคเนี่ยอย่างเดียว ไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ และท่านก็ จะเห็น ดวงธรรมเป็นชุดๆผุดขึ้นมา มีดวงศีล ดวงสมาธิดวงปัญญาดวงวิมุตติ วิมุตติญาณทัศนะ หกดวงหนึ่งชุด ผุดขึ้นมาจากกลางดวง เดิม ผุดซ้อนๆกันมา คือกลางดวงปฐมมรรคก็จะมีดวงศีล ผุดขึ้นมา กลางดวงศีลพอหยุดถูกส่วนก็ เข้าถึงดวงสมาธิที่ผุดขึ้นมา พอท่านหยุดอยู่ในกลางดวงสมาธิถูกส่วนก็เข้าถึงดวงปัญญา ดวงปัญญาก็ผุดขึ้นมา พอหยุดในกลางดวงปัญญาถูกส่วนก็เข้าถึงดวงวิมุตติ ดวงวิมุตติก็ผุดขึ้นมา พอหยุดในกลางดวงวิมุตติถูกส่วนก็เข้าถึง ดวงวิมุตติญาณทัศนะ ผุดขึ้นมาเลย เกิดขึ้นอยู่ที่ตรงกลางกายฐานที่เจ็ด ต่างความละเอียด ต่างมิติต่างความบริสุทธิ์เนี่ย ดวงธรรมทั้งหกดวงเนี่ย จะกลั่นใจให้ใสใสกายวาจาใจให้ใส ให้บริสุทธิ์ แล้วก็จะเชื่อมเข้าไปถึงกายภายใน มีกายมนุษย์ละเอียด กายทิพย์หยาบละเอียด กายโลภพรหมหยาบละเอียด กายอรูปภพหยาบละเอียด กายธรรมโคตภู หยาบละเอียด กายธรรมพระโสดาบัน หน้าตักห้าวาสูงห้าวา ทั้งหยาบทั้งละเอียด กายธรรมพระสกิทาคามีหน้าตักสิบวาสูงสิบวาทั้งหยาบละเอียด เข้าถึงกายธรรมพระอนาคามี หน้าตักสิบห้าวาสูงสิบห้าวา ทั้งหยาบละเอียด แล้วก็เข้าถึงกายธรรมอรหันต์ หน้าตักยี่สิบวาสูงยี่สิบวาทั้งหยาบทั้งละเอียด ทั้งหมดรวมแล้วได้สิบแปดกาย อยู่ในกลางกายของท่าน เมื่อท่านได้เข้าถึงแล้วบรรลุธรรมแล้ว หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะแล้ว ท่านก็นำมาถ่ายทอด ให้ผู้มีบุญบารมี ที่จะเข้าถึงธรรมได้ก็มีตั้งแต่พระปัญจวัคคีย์เป็นต้น ก็ได้เข้าถึงเช่นเดียวกับพระองค์ โดยการทำแบบเดียวกัน คือหยุดนิ่งอย่างเดียว พอถูกส่วนก็เห็นไม่ตามลำดับอย่างนั้น สิบแปดกายนี้ มีอยู่ในตัวของมนุษย์ทุกคน รวมทั้งตัวเราด้วย นี่แหละเป็นแผนผังชีวิตของมนุษย์ ถ้าเรายังไม่พบแผนผังตรงนี้ชีวิตก็จะต้อง วนเวียนว่ายตายเกิด อยู่ในกรอบของภพสาม กามภพรูปภพอรูปภพ ไม่ว่าจะเกิดด้วยความไม่รู้ เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต และก็ไม่รู้ตัวเองก็ยังไม่รู้ด้วย ตราบใดยังไม่เข้าถึงตรงเนี้ย ก็วนไปวนมา เวียนเกิดเวียนตาย เป็นมนุษย์มั่งเทวดามั่ง ถ้าประมาทในการดำเนินชีวิตตกไปในอบายภูมิมั่ง ไปในมหานรก อุสธนรก ยมโลก เป็นเปรต เป็นอสุรกาย เป็นสัตว์เดรัจฉาน ซึ่ง มีชีวิตทุกข์ทรมานอย่างยาวนาน ไม่มีว่างเว้นจากท่านทรมานเลยในมหานรก เกิดมาเป็นมนุษย์ด้วยความไม่รู้ว่าตัวเองยังไม่รู้ หรือรู้ว่าตัวเองไม่รู้แต่ก็ ไม่รู้ว่าจะไปถามผู้รู้ตรงไหน ถามใคร เพราะนั้นก็ทำไปตามด้นเดากันไป ตามความเข้าใจของตัว แปลว่าชีวิตก็ยังวนเวียนอยู่ในกองทุกข์ ดับทุกข์ไม่ได้ ทำไมประมาททำงานชีวิต อย่างมากชีวิตก็ ไปสู่ตระกูลชั้นสูง ประมาทมันหน่อยก็ชั้นกลาง ประมาทมากก็ชั้นล่าง ก็วนเวียนกันไปอยู่อย่างนี้แหละ แต่เมื่อใดหยุดใจได้นิ่งสนิท ที่กลางกาย เข้าถึงแผนผังของชีวิตอย่างนี้แล้วก็จะหลุด พ้นจากความทุกข์ทรมานชีวิต ก็หลุดจากกรอบวิชาที่เขาบังคับเอาไว้ ให้ติดอยู่ในภพ เป็นอิสระเลย เพราะฉะนั้น เราก็จะต้องเดินตามรอยพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย ในฐานะเราเป็นชาวพุทธและก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง พรรษาที่เป็นพรรษาแห่งการบรรลุธรรม เมื่อเราทราบอย่างนี้ดีแล้ว เราก็ตั้งใจ ฝึกใจให้หยุดนิ่ง วิธีทำให้ใจหยุดนิ่งได้ ก็มีสองวิธี อย่างน้อยก็สองวิธีคือ นึกเป็นภาพ ที่เรียกว่าบริกรรมนิมิต เป็นที่ยึดที่เกาะของใจเรา เชื่อมใจของเราให้มาติดอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด หรือจะไม่นึกเป็นภาพ อยากวางใจนิ่งเฉยๆ และสามารถเชื่อมใจให้หยุดนิ่งกับศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดได้ อย่างนี้ก็ได้นะจ๊ะ เราก็เลือกเอาว่าเราถนัดแบบไหน เราก็เอาอย่างนั้น พระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย เป็นพยานในการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านกำหนดบริกรรมนิมิตขึ้น ให้นึกถึงของใสๆ เป็นเครื่องหมายหรือแลนด์มาร์คของใจ ใจจะต้องมาอยู่ที่ตรงเนี้ย ตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ท่านจะให้ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสใส ตรึกนึกถึงดวงใส ให้ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสใส กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว ไอ้ใส เหมือนกับเพชรลูก ที่เจรไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย เท่ากับแก้วตา แต่ถ้าใครไม่คุ้นกับแก้วตาจะโตขนาดไหนก็ได้ เท่าที่ เราชอบเราถนัดและง่ายสำหรับเรา เราก็นึกถึงบริกรรมนิมิตนั้น ด้วยใจที่สบายเบิกบาน แช่มชื่น พร้อมกับประคองใจโดยบริกรรมภาวนา เพื่อไม่ให้ใจ ฟุ้งซ่านไปคิดเรื่องอื่น แล้วก็ บริกรรมภาวนา ในใจ เบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง อย่างนี้เรื่อยไปนะจ๊ะ แต่บางคน ถนัดในการนึกถึงภาพ องค์พระพุทธรูป แล้วก็นึกถึงองค์พระแทนก็ได้ หรืออยู่ในช่วงที่ เรากำลังจะหล่อรูปเหมือน พระเดชพระคุณหลวงปู่ผู้ค้นพบวิชาธรรมกายด้วยทองคำ เราจะนึก ภาพท่านก็ได้นะจ๊ะ เราอยู่ในกลางองค์ท่านหรือท่านอยู่ในกลางกายเรา ก็นึกอย่างสบายๆเรามีความพร้อมตรงไหน เราก็เอาตรงนั้น แต่ต้อง นึกอย่างสบายๆให้ต่อเนื่องกันไป อย่าให้เผลอไปคิดเรื่องอื่น พร้อมกับประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา ในใจ เบาๆสม่ำเสมอ โดยเสียงคำภาวนาดังออกมาจากกลางท้องของเรา ภาวนาในใจ เบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ตรึกนึกถึงบริกรรมนิมิตนั้นนะจ๊ะเช่น ตรึกนึกถึงดวงใส ใจจะอยู่ในกลางดวงใสใส ภาวนาอย่างนี้เรื่อยไป จนกว่าใจไม่อยากจะภาวนาต่อไป อยากหยุดใจนิ่ง นุ่ม เบาๆสบายๆเฉยๆถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้ เราก็ไม่ต้องภาวนา สัมมาอรหังต่อไปอีก แต่ว่าเมื่อใดใจฟุ้ง ไปคิดเรื่องอื่น เราจึงย้อน กลับมาภาวนาสัมมาอรหังใหม่ ให้ประคับประคองใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะ เช้านี้ อากาศสดชื่นเย็นสบาย เหมาะสมที่ลูกผู้มีบุญทุกคน จะได้ประกอบความเพียรให้แกร่งกล้าอย่างถูกหลักวิชา ให้สมกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มาพบพระพุทธศาสนา ก็ให้ตั้งอกตั้งใจประคับประคองใจกันไป ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ